เตือนอย่าเพิ่งหลงเชื่อโหลดแอปเราชนะเพื่อรับเงิน สามพันห้าร้อย บาทเป็นเวลา สอง เดือน สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามีเรื่องมาเตือนภัยกันนะครับที่หลายๆคนตั้งตารอคอยที่จะได้รับเงิน สามพันห้าร้อย บาทจากรัฐบาลในโครงการเราชนะซึ่งวันนี้แอปยังไม่เปิดให้โหลดนะครับแต่วันนี้หลายคนมีการเตือนว่าให้โหลดแอปวันนี้มาเตือนอย่าเพิ่งโหลดกันนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นฟังได้ที่คลิปนี้นะครับก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าเรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันเลยครับ โฆษกกระทรวงการคลังเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อข่าวลือแอปพลิเคชันลงทะเบียนเราชนะชี้ครม.เตรียมพิจารณาอังคารนี้ก่อนแถลงข้อมูลให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง จากกรณีที่มีการเผยแพร่แอปพลิเคชันลงทะเบียนเราชนะตามสื่อต่างๆนางสาวกุลยาตันติเตมิตรผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลังรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าแอปพลิเคชันดังกล่าวไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับโครงการเราชนะของรัฐบาลและกระทรวงการคลังแต่อย่างใดดังนั้นเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนและความเข้าใจผิดเกี่ยวกับโครงการเราชนะของรัฐบาลจึงขอให้ประชาชนระมัดระวังในการอ่านส่งหรือว่าแชร์ข้อมูลต่างๆที่ไม่ได้ถูกเผยแพร่อย่างเป็นทางการจากกระทรวงการคลัง นอกจากนี้กระทรวงการคลังขอเตือนผู้ที่มีพฤติกรรมแอบอ้างโดยมีเจตนาหลอกลวงหรือทำให้ประชาชนเข้าใจผิดขอให้หยุดการกระทำดังกล่าวโดยหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องจะมีการตรวจสอบอย่างเข้มงวดและหากพบว่ามีการกระทำความผิดจะดำเนินการตามกฎหมายทันทีทั้งนี้คณะรัฐมนตรีจะพิจารณาโครงการเราชนะในวันอังคารที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้และจะมีการแถลงข้อมูลที่เป็นทางการอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งสำหรับโครงการเราชนะเป็นมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิดระลอกใหม่แม้จะยังไม่มีข้อสรุปแต่มีรายงานบอกมาว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนและรับเงินผ่านระบบพร้อมเพย์โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนจะได้รับสิทธิ์ทั้งหมดส่วนพ่อค้าแม่ค้าแม้ว่าจะอยู่ในโครงการคนละครึ่งแต่มีรายได้น้อยก็จะสามารถลงทะเบียนรับเงินผ่านโครงการเราชนะได้ ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวจากกระปุกและขอขอบคุณเนื้อหาข่าวจากไทยรัฐออนไลน์นะครับและนี่ก็เป็นมาตรการล่าสุดของโครงการเราชนะซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เปิดแอปมาให้โหลดกันนะครับดังนั้นถ้ามีใครส่งข้อความมาว่าเป็นแอปพลิเคชันเราชนะอย่าเพิ่งหลงเชื่อและอย่าเพิ่งไปทำกันนะครับรอให้ประชุมครม.ในวันอังคารที่ สิบเก้า มกราคมนี้เสียก่อนแล้วจะมีข่าวแจ้งให้รู้อีกครั้งหนึ่งทาง FanFirst Channel เองก็จะเกาะติดข่าวนี้มาบอกทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ